สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้การก็ มาหาหน่อไม้นะคะ นี่เจอแล้วหนึ่งหน่อนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขุดทีหลังเนาะ ก็ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาคนเดียวนะ หลงป่าด้วยค่ะ หลงป่าเดินเดินไปผิดทาง มันงงๆเนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่า ต้นไม้มันโตขึ้นนะ ต้นไม้มันโตขึ้น แล้วก็มันก็รกไปหมด การก็จำไม่ได้เนาะ ใบไม้มันก็ออกด้วยจำต้นไม่ได้นะ ถ้ามันเป็นแบบ ทรงที่ยังไม่มีใบอะเราจะจำได้ไง ทีนี้เดินไปทางนู้นอะ <laughs> แล้วก็ กว่าจะอ้อมมาทางนี้ได้โอ้ต้องผ่าน ไอ้ป่าไผ่ต้นไผ่แบบเนี้ย ลุยมาเหนื่อยมากเลย นี่ก็กินน้ำก่อน แล้วเดินมามันก็ ทางนู้นก็ไม่มีนะ เพิ่งมาเจอตรงเนี้ย เหมือนมันไม่ค่อยออกอาการว่าเนาะหรือว่ามันต้องรอฝนตกไม่รู้ เพราะว่าช่วงนี้แห้งแล้งมากเลยอะ ปีที่แล้วเนี่ยการเก็บวันที่18เนาะมาขุดวันที่18อะหน่อไม้อะประมาณช่วงนี้แหละเนาะ วันนี้16เนาะวันหวยออกก็ นั่นแหละก็คิดว่าใกล้เคียงก็น่าจะมีบ้างอะไรเงี้ยปรากฏว่ามีเจออยู่หนึ่งหน่อเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาขุดกันเนาะ กินน้ำก่อนเหนื่อยมาก เพราะว่าลุยมาแบบ การถือของมาเยอะด้วยอ่ะไหนจะพลั่วนะ ไหนจะกระเป๋าอันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว ถุงผ้าร่วงหายไปไหนไม่รู้ เอามาใส่หน่อไม้เนี่ยค่ะ ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วด้วย ต้องรีบออกไปหาเพื่อน เพราะว่าโอ้ยดับอีกแล้วทำไมมันชอบดับวะ <laughs> ข้างเตรียมปลูกผักนะฮะข้างนอกก็เอารถไถมา คือ รถไถมันต้องเอาขึ้นให้ลุงว่างใช่ไหม ต้องเป็นวันหยุดลุงต้องเอาขึ้นมาเนาะการก็ไม่ได้ขุดสักที จะขุดเองก็ จะขุดด้วยจอบก็นะ ขี้เกียจอะ นั่นแหละก็เลย แวะเข้ามาหาหน่อไม้ก่อน แต่เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวพักขุด ใบอันนี้สวยมากเลยเพื่อนเดี๋ยวให้ดูเนาะ แว่นมันมองไม่ค่อยเห็น นี่ค่ะใบนี้สวยมากเลย โอเค หาที่ เดี๋ยวนะมันหาที่ตั้งกล้องไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นพื้นแบบนี้นะ การก็ถือไปด้วย งัดไปด้วยแล้วกันเนาะ นะเพราะว่า โอ้ย มือเดียว โอ้ ใหญ่ <laughs> ใหญ่แล้วนะนี่ โอเคเดี๋ยว ไปหาถุงก่อน ไปหาถุงที่ทำร่วงหล่นก่อน เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน หยิบรอยตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยว ทำร่วงตรงไหนไม่รู้ค่ะเพื่อน เดินมาจากทางนี้แหละ เดินกรรม <laughs> เจอแล้วค่ะเพื่อนดีนะเจอเร็ว นี่ค่ะ เพราะว่าฝนตกแล้วเนาะ ดีนะเจอตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะเพื่อน โอ้โห คราวนี้คงไม่ร่วงเนาะเพราะหนัก โอเคเราออกไปกันละ การส่องดูแถวนี้ละ มันไม่มีเนาะ อ๋อ เจออีกแล้ว โอเค นี่ค่ะ ใหญ่พอๆกันเลยโอ้โหหนักแล้วเนี่ย <laughs> ขนออกไปสองอันก็หนักละเดี๋ยว ข้างอยู่ในป่า เยอะ บึดจำบึด ดินแข็งฝนไม่ตก เดี๋ยวจะหัก เพื่อนๆคิดว่าอีกนานไหม ฝนก็ตกเนาะ นี่ เด้อเสร็จแล้ว ไปฝนตกแล้ว ตอนนี้เราจะออกอีกทางหนึ่งเพราะว่า ไม่ลงคงไม่ลงแล้วล่ะฝั่งนี้ เดี๋ยวมองไปด้วยเผื่อได้อีก โอ้ยหนัก ดู ฝนตกมาแล้ว คราวนี้แหละน่าจะออกเยอะละอาทิตย์หน้านะ โอเคเราพ้นป่าไผ่แล้วเพื่อน โอ้ อีไต เดี๋ยวขอดูแถวนี้แป๊บนึง อันนี้พลั่วฟาดที่หูนะคะ เจ็บ มันจะอยู่แบบเราต้องมองข้างล่างเนาะ แบบนี้ แต่ว่าเราหนักแล้วค่ะเพื่อน ตอนนี้บรรยากาศก็ขมุกขมัวเนาะ เราสองอันเราก็หนักแล้วเพราะว่าเราแบกพลั่วด้วยเดี๋ยว วันหลังค่อยมาใหม่เนาะ พามา อีกสัก 2-3 วันมาดูอีก เดี๋ยวต้องมองทางแบบเดินก้มไปแล้วแบบ เดินก้มแล้วหลงทางแบบเนี้ย ต้องสังเกตสายตา ได้กลิ่นคล้ายๆ เขาไม่ให้ทักหรือเปล่า คล้ายฝรั่งนะ คล้ายฝรั่งสุก โอ้ตรงนี้มีทางคนเดินด้วย ไม่ใช่ทางใคร ทางเรานี่แหละ แต่เมื่อกี้เราหลง เพื่อนกล้องก็อาจจะ อันนี้หน่อยนะ ที่เราหลงไปทางนู้นนะเพื่อนหลงไปทางนู้นแล้วก็ เดินอ้อมมาทางนี้อ้อมไปข้างนอกตรงนู้น ถ้ามันไม่มี ต้นไผ่ก็โอเคนะ มันไม่ได้หลงหรอกทางนู้นเป็นที่ตรงที่เราเพาะเห็ดอ่ะ การก็หลง ว่า ต้องเดินลัดมาทางนี้เลยเนาะเพราะงั้นต้องอ้อมไกล โอเคเพื่อนๆคือ ไม่มีมือ เมื่อย <laughs> ไม่มีมือถ่ายด้วยเห็นไหม ถ่ายด้วยมือก็หิ้วไว้ที่ด้วย ข้างหลังก็เป็นเป้สะพายน้ำสะพาย ข้าวของนะ ไว้ใส่กล้องใส่อะไรเงี้ย โอเค bye bye แค่นี้แหละได้2 อัน ได้หน่อไม้ยักษ์2 อันเนาะ หน่อไม้พันธุ์นี้เป็นแบบว่าพันธุ์ สีดำๆเนาะ เปลือกมันจะสีดำๆเนาะ มันไม่ใช่แบบสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลนั่นก็อร่อย แต่การจำไม่ได้ว่ามันชื่อพันธุ์อะไรนะ โอเค บ๊ายบาย กลับแล้วล่ะ ละ นี่มากับน้องชบาเหมือนเดิมนะ ลุงหายไปไหนเลยไม่รู้ สงสัยเห็นฝนตกขนของกลับไปแล้วนะคะ ปุ๋ยเป๋ย โอเค bye bye ฝนตก